รบ้างที่แบบหน้าโทรมรูขุมขนกว้างแนะนำตัวนี้เซรั่มมัทนาค่ะ เป็นเซรั่มดอกกุหลาบคุณสมบัติมันเลิศมากๆเลย พอใช้ตัวนี้ไปแล้วนะคะรูขุมขนเล็กลงกระชับขึ้นริ้วรอยตื้นขึ้นช่วยให้สิวแห้งไวรอยสิวหายไวขึ้นด้วย สามารถใช้ได้ทุกเพศทุกวัยเลย มีสารสกัดที่แน่นมากๆ แล้วก็เข้มข้นสุดๆนะคะ มีดอกกุหลาบถึง 5 ชนิดเลย แล้วก็ไฮยาลูรอนถึง 8 ตัวด้วยกัน แล้วก็มีอาบูตินด้วยที่ทำให้ริ้วรอย รอยสิว รอยแดง รอยดำดูจางลงนะคะ ดีมากๆเลย แต่พอผมใช้แล้วนะความรู้สึกก็คือรูขุมขนดูเล็กลงหน้ารู้สึกว่าอิ่มฟูทำให้แต่งหน้าติดทนด้วยโดยไม่ต้องใช้ไพรเมอร์เลยทีเดียว กลิ่นออร์แกนิกมากค่ะทุกคนกลิ่นแบบธรรมชาติสุดๆ ไม่มีสารอันตราย คือเนื้อซึมไวมาก ดูความเด้งความฟูของหน้าบุ๋ม